สวัสดีจ้า มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องหนุ่มลาวสาวมอญพากินค่ะ วันนี้มีเมนูแซ่บๆ มานำเสนอนะคะ ตำแตงใส่ปูสดปูนาค่ะ แซ่บๆ เลยค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้หน่อไม้ต้ม หน่อไม้สดต้มนะคะ มีมะเขือเปราะ มีผักปัง แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นบ้านมนเรียกว่าเป็นต้นชูรสค่ะทุกคน อันนี้ปลาช่อน ปลาช่อนแดดเดียว ตัวใหญ่ๆ เลยค่ะ แล้วก็แตนแตน อาหารแซ่บของพ่อบ้านเรานะคะ อาหารแซ่บของพ่อบ้านค่ะ จิ้งหรีด เมนูจิ้งหรีด ของมักพ่อบ้านค่ะ มากินกันเลยนะคะ มาแซ่บนำกันค่ะ พี่น้องคะ อันนี้จะเป็นตำแตงนะคะ ซดน้ำก่อนเลยค่ะ แซ่บๆ แซ่บมาก แซ่บมากค่ะ <coughs> บ้านมนเรียกว่าต้นชูรสนะคะ แต่คนอีสานเรียกอะไร กินเลยค่ะ
บ่ฮู้
คนอีสานบ่ฮู้ว่าเรียก เพิ่นเอิ้นว่าอีหยัง ก็บ่ฮู้คือกันค่ะ ส้มตำเป็นเมนูที่กินได้ทุกวันเลยนะคะ ไม่มีเบื่อ กินได้ทุกวันจริงๆ ใช้มือจ้วงเลยนะคะ ล้างเรียบร้อย อันนี้จะเห็นแป้งขาวๆ นี่ <laughs> ไปวัดมาค่ะ พระท่านเจิมให้ เจิมหน้าให้ค่ะ จิ้งหรีดค่ะ จิ้งหรีดทอด มะเขือ อ๋อ นี่ ใช้มืออีกตามเคยค่ะ ถนัดใช้มือ ผักปัง มาลวกค่ะ อร่อยเนาะ อร่อยอ่ะ มันออกลื่นๆหน่อย เก็บเข้ามาหน่อย จะได้เอื้อมถึง หน่อไม้ต้ม หน่อไม้สดต้มค่ะ ไปทำบุญมาค่ะทุกคนค่ะ พระท่านเจิมให้
วัดอะไรนะ
วัดหูช้าง แล้วมันเป็นไรอ่ะ แมวร้องไหม จักเป็นอีหยัง ร้องเบิดมื้อเบิดคืน ปลาช่อนแดดเดียวค่ะ โอ้ เนื้อ ผักนี้อร่อยเนาะ ปูนาค่ะ ไม่ได้ดองนะคะ ปูนาสด ลองกินเบิ่ง แซ่บอยู่เด้ ชอบผักเนี่ย ส้มตำเป็นเมนูยอดฮิตเนาะ กินได้ไม่มีเบื่อค่ะ กินทุกวันก็ได้
กินเยอะแซ่บเยอะ
กินหลายแซ่บหลายจ้าพี่น้องจ้า กินน้อยก็แซ่บน้อยเด้อจ้า แม่นก่อ น้ำมูกไหลละ กินของแซ่บทีไรน้ำมูกต้องไหลทุกทีเลย จักเป็นอีหยัง ใครเป็นเหมือนกันคะ กินของอร่อย กินของเผ็ด กินของแซ่บแล้วน้ำมูกไหล ตำแตงค่ะ แซ่บขนาด อร่อยจังฮู ซดน้ำจักหน่อยก่อนนะ <coughs> สำลักน้ำ
ความสุขคือการได้กิน
ความชอบของคนเรามันไม่เหมือนกันนะคะทุกคน บางคนก็ชอบกินอาหารหรูๆ แพงๆ ส่วนตัวชอบกินอาหารบ้านๆ ค่ะ ง่ายๆ แซ่บๆ แบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องหรูหราอะไรมากก็กินได้ค่ะ ถ้าไม่ได้กินอย่างอื่นนะอยู่ได้นะคะ แต่ถ้าไม่ได้กินส้มตำ ไม่ได้กินปลาร้า ไม่น่าจะอยู่ได้เนาะ ไม่แซ่บ ถ้าไม่มีปลาร้านี่คือจบเลยนะคะชีวิตนี้ กินอะไรก็ไม่แซ่บ
สยามพารากอนก็ยังมีปลาร้าขึ้นไปขายนะครับ ห้างหรูที่สุดในไทยแล้ว ส้มตำครกละ160
โอ้ เผ็ดแล้ว เต้าหู้มันเป็นไรอ่ะ
ปวดท้องหรือเปล่า
ไม่เป็นปัญหาอะไรอ่ะ
แอบดู
จิ้งหรีดทอดค่ะ เผ็ดแล้ว เผ็ดจ้ะ วันนี้ไปทำบุญที่วัดมาค่ะ คนเยอะเยอะ
ได้คิวที่ไหนนะ
คิวที่130ค่ะ ไปอาบน้ำมนต์ด้วยนะคะ ได้คิวที่130ค่ะ คนหลายบักคักเลย
เจิมมือมาด้วย ต้องไปแต่เช้าครับ ถ้าจะไปเนาะ ไปแต่6 โมง
วัดหูช้างค่ะ นนทบุรีนะคะ
ไปได้
สะเดาะเคราะห์อาบน้ำมนต์เจิมปากเจิมหน้าเจิม อันนี้เจิมมือ คนเยอะค่ะ คนไปเยอะ เดี๋ยวรอบหน้าจะไปอีกค่ะ จะไปสะเดาะเคราะห์ค่ะ แล้วก็เอารถไปเจิมค่ะ หน่อไม้ ต้นน้อยๆ เปิดให้หน่อยแสงไม่พอ แสงค่ะ แสงส่องเมื่อตะกี้ หน่อไม้ต้นน้อย เดี๋ยวป่ะ
ไม่ถูก
ไม่ชอบเหรอ
ลิ้นมันเป็นยังไงไม่รู้
นึกว่าอร่อย
มันกัดลิ้น
ผักหวานค่ะ
ที่ผักกูดนี่หว่าว่าคล้ายๆผักกูดเนาะลื่นๆเนาะ
เผ็ด มาก จิ้งหรีดค่ะ เฮ้ยอ่ะ แบบ
คนกลางอยู่สวน
ไม่รู้เป็นอะไร
ว้าวๆ อันนี้อร่อย เก็บไว้ตู้เย็นแล้ว เป็นแต่เมื่อคืน ประจำเดือนมันมาหรือเปล่า ปวดท้อง น่ะ
อันนี้หน้าท้องปลาช่อนแดดเดียวค่ะ อันนี้สดหน้าท้อง ลองกินดูจิ อย่างนี้เลย